พี่น้องยายติ๋มจะจะพามาปลูกต้นหนวดฤาษีเด้อค่ะยายติ๋มสั่งต้นหนวดหนวดฤาษีมาสองโลยายติ๋มสั่งสองมื้อก็ได้แล้วค่ะ สั่งมาสองโลโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทสั่งมาสองโลยายติ๋มสิเอามาอั่นห้อยกับพัดลม เพื่อที่สิห้อยกับ เอ่อ ทางโค้งๆข้างบ้านยายติ๋มเนี่ยค่ะยายติ๋มอั่นมีน่ะยายติ๋มปลูกปีที่แล้วแล้วมันมันอั่นมันออกหลายยายติ๋มก็เลยขยายพันธุ์มัน พอขยายพันธุ์แล้วแต่ว่ามันบ่เต็มหม้องที่หม้องที่ยายติ๋มสิจะใส่มันน่ะค่ะก็เลยได้สั่งมาใส่ใหม่ค่ะยายได้ได้สั่งมามาใส่อั่นมาอั่นใส่ให้มันเต็มใหม่ค่ะ อั่นยายติ๋มสิมาเว้าให้ฟังว่า อยู่เมืองไทยกับอยู่อเมริกา เรื่องผิวอะค่ะ ผิว ผิว อั่น ใบหน้าเราเนี่ย แต่อย่าหัวเด้อพี่น้อง อั่น ยายติ๋มไปธนาคาร พนักงานธนาคารเขาทักยายติ๋มมาว่า เอ่อ ให้แนะนำให้ยายติ๋มอั่นใช้ครีมหน้าขาวเด้อค่ะ <laughs> ยายติ๋มก็เลยถามว่า ถามพนักงานไปว่า อั่น มีบ่ครีมหน้าดำ <laughs> เพราะว่ายาย ยายติ๋มบ่มักหน้าขาวนะคะ แต่ว่ามักสุขภาพดี แต่ว่าบ่มักขาวค่ะ ขาวแบบฟอกอะบ่มักค่ะ แต่ว่ายายติ๋มมักผิวธรรมชาติเนาะค่ะ เนี่ยยายติ๋มตากแดดหมดมื้อเด้อค่ะ เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนต้นไม้ใบหญ้าสวนครัวเนี่ยค่ะ ตากแดดหมดมื้อเลย แต่ว่าก็ใช้ครีมกันแดดอยู่ค่ะ ยายติ๋มซื้อครีมกันแดดมาจากอเมริกา ก็ครีมกันแดดธรรมดาเนี่ยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ทา ทาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่อยู่ดอกค่ะ มันก็ มันก็ดำคือเก่าอะค่ะ พนักงานธนาคารเขาเห็นยายติ๋มเขาก็แนะนำให้ยายติ๋มนั่นซื้อครีมหน้าขาวมาใส่เด้อค่ะว่ายายติ๋มอะหน้าดำ หน้าเป็นฝ้าหน้าดำ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ซื้อครีมอัน อันยี่ห้อหนึ่งมาใส่ มา มาทาเด้อมันจั่งสิได้ขาวว่าซี้ <laughs> ยายติ๋มก็เลยบ่นขอบคุณเขาเจ้าไปแล้วยายติ๋มก็เลยถะ ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอกยายติ๋มอั่นมักหน้าแบบดำดำจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแฟนยายติ๋มมัก เพิ่นบ่ค่อยมักอั่นหน้าขาววอกปานใด เพิ่นมักแบบธรรมชาติน่ะ ก็เลยอั่น ก็เลยอั่นยายติ๋มก็เลยมานั่งคิดว่า เอ่อ คนผู้ชายอเมริกากับผู้ชายไทยเนี่ยบ่คือกันเนาะค่ะ ผู้ชายไทยเขามักอั่นผิวขาว ผิวอั่นแฮ่งขาวเท่าใดเขาแฮ่งมัก ผิวขาวผิวเนียน แต่ว่าผู้ชายอเมริกาคือแฟนยายติ๋มเนี่ยค่ะ เขามักอั่นผิวอั่นธรรมชาติ ผิวแบบธรรมชาติ บ่อั่นหน้าขาววอกบ่หยังจั่งซี้อะ บ่ต้องว่าผู้ใดดอกค่ะ คนไทยอั่นว่าลูกว่าลูกหลานยายติ๋มนี่ล่ะค่ะ พาไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปเที่ยวกระบี่มา อั่น ทริปที่ผ่านมาน่ะบ่ลงฮอดน้ำทะเลค่ะ ย้านดำ ยายติ๋มว่า อั่น งวดหน้ายายติ๋มสิงดพาไปเที่ยวทะเลแล้วค่ะ พวกน้องพวกลูกพวกหยังก็ได้คือกันน่ะค่ะ สิบ่พาไปแล้ว เพราะว่าหยัง พาไปทะเลเขาก็บ่ลงทะเลค่ะ จักสิพาไปหยังเนาะ ทะเลก็ดาย ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า อ่า ผู้ชายฝรั่งกับผู้ชายไทย เขามักบ่คือกันเนาะ ผู้ชายคนไทยนี่เขาก็มักแบบขาวขาวเนียนเนียนใสใสอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าฝรั่งนี่คือว่าลุย ลุยแบบว่า ลุยโหดโหด ลุยแบบว่าบ่ต้องย้านดำ บ่ต้องย้านแหล่เลยอะค่ะ เพราะว่าเขามักแบบธรรมชาติเนาะ คือยายติ๋ม คือแฟนยายติ๋มเขาก็มักธรรมชาติค่ะ อย่าคิดหัวเนาะพี่น้องเนาะ อั่น บาง อ่า บางคนก็มักเห็นหน้าเราไป เขาเห็นหะ เราดำดำ เราแหล่แหล่จั่งซี้ เขาก็คิดว่าเรา อั่น ต้องการสิใสสิขาวอิหยังจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ายายติ๋มมักแหล่แหล่จั่งซี้ค่ะ เฮ็ดสวนได้หมดมื้อเบิดวันค่ะ เฮ็ดอยู่ตากแดดเบิด บางเทื่อก็บ่ใส่ฮอดหมวกค่ะ เฮ็ดอยู่จั่งซี้อะค่ะ มื้อนี้ อั่น ก็เฮ็ดเนี่ย ปลูกหนวดฤาษีค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเฮ็ด สิปลูกกระบองเพชรค่ะมื้ออื่น เฮ็ดเป็นมื้อมื้อไปค่ะ มื้อวานปลูกบอน ปลูกบอนสีเด้อค่ะ มื้อนี้ปลูก อั่น หนวดฤาษี แล้วก็ แล้วก็ทำสวนหลังบ้านค่ะ อั่น มีคนงานมาทำสวนหลังบ้านสามคนค่ะมื้อนี้ ก็บ่ทันได้แล้วดอกค่ะ ทำเรื่อยเรื่อยเนาะ มันร้อน ร้อนแรงค่ะพี่น้อง มื้อวานฝนตก ตกอย่างหนักเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ร้อนแรง ร้อนสุดสุดเลยค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ร้อนก็ช่างมันเถาะ ร้อนก็เข้าร่มเอาเนาะ คนงานเฮ็ดงานก็เฮ็ดแหน่ เข้าร่มแหน่ก็เฮ็ดไปค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งเนาะ อยู่ฝรั่ง อยู่อเมริกาก็ทำคือกันพี่น้อง ทำสวนคือกันนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าคือกันนะคะ กลับมาเมืองไทยก็ ก็ทำคือกัน ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ค่ะ มันเป็นมักเนาะพี่น้องเนาะ มักไผมักมัน ไผมักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ ยายติ๋มมักจั่งซี้ ยายติ๋มก็สิเฮ็ดจั่งซี้ ก็ฝากขอบคุณคนที่ อั่น สงสารเมียฝรั่งที่หน้าดำหน้าแหล่เนาะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะ เมียฝรั่งเขา อั่น ดีใจเขา อั่น พอใจใน ในผิวจั่งซี้อะค่ะ แต่ฝาก ขอบคุณ อั่น ธนาคาร อั่น พนักงานแบงก์ที่เขา อั่น ทักยายติ๋มเนาะ อั่น สิขายครีมหน้าขาวให้ยายติ๋มเนาะ แต่ว่า ยายติ๋มก็บ่ได้ซื้อดอกค่ะ เพราะว่าจักสิซื้อมาหยังเนาะพี่น้อง ซื้อมาก็ตากแดดดำคือเก่า <chuckles> เอ้ย เป็นเมียฝรั่งก็ก็ยากเนาะพี่น้องหน้าดำหน้าแหล่ก็ยาก ยากผู้อื่นที่เขามาอั่นเหลือโตนเราหน้าดำเนาะแต่ว่าเราก็มักของเราจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมักไผมักมันมักจั่งใดก็เฮ็ดไปจั่งซั้นเนาะเอ่อมาอยู่เมืองไทยมากลับมาอยู่เมืองไทยนี่ก็ได้จักมื้ออะแต่ยายติ๋มมาตั้งแต่วันที่วันที่สิบเจ็ดโอ้บ่แม่นวันที่สิบห้านี่ก็ยังบ่ทันได้หยุดทำอยู่เดะค่ะยังทำซุมื้อเลยบ่ได้หยุดเลยค่ะบ่มีวันหยุดทำสวนนี่ล่ะค่ะมื้อใดสิหยุดยังบ่รู้เลยค่ะทำไปเรื่อยเรื่อยเนี่ยความสุขเนาะพี่น้องจากอั่นกลับมาจากอเมริกาจากปวดหัวไหล่ตอนนี้ก็เซาปวดแล้วเดะเซาปวดโดยอัตโนมัติค่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่หยุดค่ะเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยกลางคืนก็หลับดีเดะพี่น้องบ่คืออยู่อเมริกาปวดหัวไหล่ก็ปวดนอนก็บ่ค่อยหลับเนาะกลับมาเมืองไทยนี่หลับสบายพี่น้องเฮ็ดงานหมดมื้อบ่ได้หยุดเฮ็ดแล้วก็ชื่นชมสวยงามค่ะหอยหอยเด้อค่ะใส่แล้วๆหอยเด้อค่ะเด้อน้ำหวานขาวมาให้ยายแล้วอันนี้ทำไมมันเดี๋ยวต้องลดต้องลดปุ๋ยอะโน่นโน่นนะมั้ง
ไหนอ่ะ
โน่น
อันนี้เหรอ
แล้วแล้วก็หอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเอามาเอามาค่ะมาให้หมด
อ้าวก็
มาทีละอันสิทีละ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาเย็ดโอ้ยเย็ดแม่มึง
ไปเอาไม้ปูแล้ว
ไปเอามา
ให้ปูให้ปู
มา
เดินแบบนั้นถือยาวๆสิถืออย่างนี้สิลูก อย่างนี้ เออ เอา จะได้ไม่ต้องก้มเออ
เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ แล้วค่ะ เหลือขาดอันนึงเลยค่ะเด้อ ขาดหนึ่งอัน แล้วก็เซ็ตค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ห้อยดอก ห้อยหนวดฤาษีเสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะงานมือนี้ ยายติ๋มก็สิไปนั่งจุบนั่งจิบเด้อค่ะ แล้วแล้ว สวยงาม